อย่าลืมยัดกระสุนทองกันนะครับ
ไม่มีครับ กระสุนทองไม่มีครับมีแต่กระสุนเงินปราบผีดิบอย่างเดียว
กิดไอ้อิด กดช่วยด้วย ให้ที57
แกหน้าวิ่งนำหน้าฉันแกระวังนะ ปืนมันลั่นบ่อยนะ
เอา
อย่าลั่น
เบิร์ดถอยมา
กลัว
สนุก
เบิร์ดถอยมามันอยู่บน
แกจะวิ่งนำหน้าฉันตรงๆนะ
ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยไปที่
พิง
F5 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 T5 F5
T57 ครับยิงได้ป่าบนเขา
ไปนอนอยู่ตรงโขดหินตีนสะพานก่อน เบิร์ด แบ็คชาร์จด้วยดีกว่า
ระวังจอนะครับ เบิร์ดอยู่ตรงนั้นก่อนเบิร์ด
เดี๋ยวคุณฟักไปยังครับเดี๋ยว ดูผ้าก่อน
พี่เกตถ้าตรงนั้นอ่ะให้เบิร์ดวิ่งไปประมาณC6 กับ C7 น่ะตรงตีนเนินเขาอ่ะมันจะเปิดแมทได้ไหมฮะ
เบิร์ดวิ่งมาตรง เบิร์ดวิ่งมาตรงทางช่องทางขึ้นเขาให้พี่หน่อย มาสเกาให้พี่หน่อย
พี่
ตรงช่องทางขึ้นทางลงอ่ะโผล่หัวขึ้นไปพี่
เบิร์ดเลาะตีนเขาอย่างเดียวนะ
เลาะนะเลาะ
ค่อยๆไปนะกระเดิบกระเดิบไปนะ วิ่งปูด
กด R ทีเดียวก็ได้พี่
เฮ้ยหมูเนินข้างบนมันแจ่มว่ะมันบังได้อะดูแล้วอะ
อะไรเก่ง เก่งคุยใน TS เลย
อาร์ตี้เปล่า
เนินหนักเนิน
มีอาร์ตี้ลงตรงที่คอสะพานแล้วครับโดนทั้งสองคนเลย
ลงมาเบิร์ดลงมา
เรารถไวมาเยอะว่ะ ตาทาง
พี่อย่าดึงเลย
เห็นสองคันแล้ว
เราต้องรีบไปละ
เจี๊ยบโดนนี่หว่า
อาร์ตี้เก็บ
คุณเจี๊ยบถอยมาคุณเจี๊ยบ
เจี๊ยบไปแอบหลังเขาก่อนเลยพี่ เดี๋ยวเห็นตัวมันแล้วค่อยออกมายิง
แอบมันซุ่มรู้
กิจ
วางมา
สอนด้วยถอยไปเลย
ผมจะอ้อมเขานะ
ตรงช่วงเอายานกงยานเกาะไปให้หมดเลยอ้อมเขาให้หมดเลยหมูไป
เดี๋ยวคอสะพานเนี่ยผมอยู่คันเดียวเอง
เห็น155
สอนไปหันฝั่งนู้นเลย สอนกับ
พี่กิต
ถอยก่อนครับถอยก่อนถอย
ตีนะพี่
ตรงคุณซิงอ่ะถอยก่อน
ทำนะ
ผมมาเยอะเลยพี่ ฝั่งพี่กิตดันเลยไหม
กิตดันเลย
ไปเลยฝั่งพี่กิตอ่ะ
ตะนุกติดตะนุกที่โดนจอเนี่ยมันซุ่มหรือว่าไง
ซุ่ม
มันซุ่มก็ดันข้ามสะพานไปเลย
เฮ้ยกันฐานหน่อย
ดันไม่ข้ามตะนุกกันฐานตะนุกกันฐาน
ไม่ฝั่งนั้นนะกันฐานไว้ฝั่งสะพาน
โอเคเดี๋ยวกันฐานฝั่งผม ถ้าเกิดผมข้ามสะพานในคันเดียวก็ไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะ
อยู่กลางฐานไว้นุก
ไม่ต้องข้ามไม่ต้องข้าม
ใช่พี่เพราะว่าฝั่งมันมาเยอะ
คุณนุกมาช่วยผมตรงนี้ มันเดินมานี่ฝั่งมึงหมดแล้ว ไม่ต้องข้าม คุณนุกวิ่งไปตรงนั้นน่ะก้อนหินน่ะโอเค วิ่งไปเลย
นุกระวังนะ WT เยอะตรงเนี้ยสองคัน
ครับคุณนุกวางไว้ตรงนั้น
ซิงไปแล้วเหรอนะ
ไปแล้วครับ
ซิงบนมันสุ่มหรืออะไร
ไม่สูงครับ WT ครับผม ฝั่งนี้มันมี WT สองคันอ่ะแล้วก็155อีก
โอ้ยเอาให้อยู่นะเอาให้อยู่นะจะถึงฐานแล้วเอาให้อยู่นะ
ได้พี่ได้
อย่าไปพลาดนะ
ตัวอะไรเห็นแล้ว
นกทางขวาทางขวา
ที57ครับที57
หมูวางจอดเลยนะ
นะครับเอาไปยิงเลยยิงได้ยิงเลยครับ
73คัน มีฟอส1คัน
นกอย่าถอยเยอะนะ
ครับผม
มี WT อยู่ตรงเนินฝั่งตรงข้ามคุณหมูอะ
ค่อยๆรอครับอย่าบุกนะ
นุกถอยมาหน่อย
ถอยไม่ได้พี่ถอยข้างหลังยิงมาทิ้งแล้ว
ถอยไม่ได้คุณหมู WT อยู่ตรงเนินเขา
57 57ช่วยด้วย57ข้างบนเขาอะ สวยครับ57สวย
มาโดนรอบนั้นเลย
57โดนเขาโดนเอาตีไปน่ะ
ตายหาแล้ว พี่หมูถอยยาวเลยพี่ถอยไปอยู่หลังธงเลย
ถอยพี่หมูถอยพี่หมูถอยพี่หมูถอย
ถอยยาวเลย
โอ้ย
โอ้สู้เขาไม่ได้ว่ะ
โอ้ BC
457 3คันเวทเจ็ต3คันฟอส2 OPJ 2683
โอเค ของเขา
อดเลยไปคุยไม่ได้เลยนุก
โอ้ ออโต้
<laughs> คุยไม่ได้เลยพี่
ของเขา auto ทั้งนั้นนะน่ะ
auto load auto load ตั้งครึ่งทีมอะพี่ที573แล้วเบทเจ็ตอีก3 6ฟอสอีก2 9ใช่
5อีก WT อีก
โอ้
โอ้ WT 2อีก แล้วที่ 3อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่เอาใหม่เอาใหม่พรุ่งนี้เราเอาใหม่ครับ
<laughs>
เดี๋ยวใช้ปืนกลเลยพี่
ให้เมื่อกี้ไอ OBJ 268อ่ะมา ที่เดียวเลย3คัน
แต่อิดตายแน่
WT 2
ตายแน่แต่อิด
ไอ้นี่เปล่ามันหัวเราะเราเปล่าไอ้คนนี้
ไอตัว นี้ไหวคนนี้แบบเนี่ย
เปล่า VIS 7
ไม่แน่ใจนะ มัน55